อ๋อ กินเมาทุกคนเลยนี่นี่ โอ้ย แม่ไข่เลย ปอโดนได้สามสี่โตผู้เอามามามา ชอบไหม อืม นี่ เอาชอบเนี่ย โอ้หลายขนาดเลยปอทุกคนเลยนี่อึ่งเขากะ หลายๆเติบประมาณสี่ห้าสิบโต แมงเมาก็หลายขนาดโลดโอ้โต อืมเขาก็ได้มือก็บัดนี้ รอมือทุกคนเลยมือพบเดียวแต่เฮิดพุ่นเลยทุกคนเลยต้มอึ่งกินแรงมานี่ ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับชม วันนี้ก็ถือว่าฝนตกแห้งทุกคนเลยแรงเขาก็สิได้ไปหา การอึ่ง แรงนะก็จะน้อยนี่เขาก็สิได้ไปหน้าไปลัดป่าอยู่นา ป่าเพราะว่าฝนตกแห้งป่าบีนทุกคนเลยป่าอยู่ภายเขาแหละมันสิบีนขึ้นกลางหน้าหรือว่า ย้ายวัง เขาก็จะน้อยเขาสิได้ไป ลัดป่าแล้วก็แมลงเขาสิการอึ่งเลาะมาทุกคนเลย แมลงนี่ถือว่าอึ่งนี่โอ้ได้หลายเลยแมลงนะ ผลแห้งจำนี่นี่ อยู่ อยู่ใส่ก็มี อึ่งนะมันออกหอง โอ้ถือว่าฝนตกแห้งทุกคนเลยนี่ได้กินอึ่งแล้วแมลงนะ อ่าต เดี๋ยวนะก็ทุ่งนากับป้าไปเห็นต้นไม้ผู้ ป้าน้ำกลางหน้าก็ลายเลยทุกคนเลยแมลงนี่ใจสิได้กินอึ่งอยู่แมลงนะ ป้าน้ำกลางหน้าเลยทุกคนเลยฝนตกแห้ง ฝนหากเศร้ากี่นี่ ป้าอยู่หน้าเขาจะขึ้นปลาบืนผู้ จะได้เขาจะไปหน้าไปลาดป่าอยู่หน้าทุกคนเลย โอ้นี่เสียงอึ่งเลยทุกคนเลยอึ่งห้องอยู่พูนะฮะโห้ยผู้ วางวางอยู่มันตกช้ำเช้าเลยนะก็มันกลางคืนนี่ก็ถือว่าหลายและอึ่งแถวนี้นะ แคมบ้านนี่ก็หลาย อึ่งนะ ตอนนี้เราได้ออกไปหน้าแล้วทุกคนเลย ป้าฝนตกตามทางนะน้ำลาย อึ่งก็คือสีห้องแมลงตามแคมทางตามดงนะมันนี่ ตกยาแล้วก็แดดออกทุกคนเลยก็ นิ่งๆ ก็น้ำลายกันเลยทุกคนเลย โอ้อึ่งนี่อยู่ห้วยนี่แหละหลายแรงนะ สายมันร้อนตามโคกนี่มันออกมา โอ้เขตเหลืองทุกคนเลยโอ้โห
มันก็คือละทันมันนี่
อยู่ได้ซ้ำ โอ
ไป้กันเลย
ย เขตอ้อเลยทุกคนเลยกลางคืนนี่โอ้ยอึ่งอ้อหลายเลย หน้าเฮานะ ไปแล้วฉันนี่พิทัศน์มันดอ อืม เธอมันขึ้นกลางหน้าไป อ๋อแถวนี้น้ำแห้งเมื่อละมามันนี่น้ำเขิงผายเลยทุกคนเลย โอ้ป่าเนี่ยนี่นี่ นี่มันกำลังจะขึ้นนี่
เดี๋ยวที่ลูกมาตื้อ
เออ ฮ่าลงมาแล้ว โอ้เราขยึงขยึงอ่ะ ถ้าว่าเช้านี่ตอนฝนตกนี่โอ้ยคักขนาดเลยทุกคนเลย ป่านะ ขึ้นวิทย์มาเลยป่านะ น้ำติ่มพายทุกคนเอ้ย โอ้ป่าไปมาเลยป่านะ บินขึ้นพี่มาเมื่อเลย โอ้หามาตอนฝนตกเนี่ยที่ขนาดเลยป่า บินไปหมดแล้ว ถัดขำกบก็ห้องเลยทุกคนเลย อ๋อกบนะ ตึกจิลุงบ่ ปลาขึ้นไปมาเลยทุกคนเลยกายมาเลยปลานะ ยังแต่ปลาน้อยปลาซิวนี่แหละเขาสิ ตึกจิลุงผู้ ไปเบิ่งตึกจิลุงก่อนสิมานบ่ สิเลย ตึกจิลุงนะบ่
อีลุงอะปักเงินตัวนี้
อย่ามางมเอา
งมนั่นเลยน้ำลายตา
ย่อสมอยสมอยปลาไปวิทย์มาแล้ว อ่ะอย่ามาลงน้ำกินนี่ อ่ะลอยน้ำมีเป็นมันสิตายถึงน้ำมันนี่เนอะ
ปลามันไปพร้อมพล น้ำลายน้ำหน้านี่
ฮัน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 ลอยมาเออ เออ ลอยมาไว้ ลอยมาไว้
ทีละโคมีอยู่อยู่ลอยน้ำ
นี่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 พี่เลย
มีทั้งงูมีทั้งปลา
โอ้ ปลาเข่งงูน้ำ
เอา เอา
โอ้
รอดเลย เอาไม่ปลานะ
งู งู โอ้ปลาเข่งทุกคนเลยมาเลยมันปลาเข่ง
ปลาน้อยตัวนี้
เอ้า
มันจะได้ยังเนาะ ปลาเท่านั้นเลย
น้ำฝนตกใหม่ทุกคนเลยปลามันตื้นน้ำใหม่ มันจะปีนขึ้นเทิงผู้บาดนี้ปลานะ ย่อรู้ไหมปลาขอใหญ่เอาละ
ว่า หาผู้บอลอยู่แต่ไก่ผู้
โอ
ให้ปลาคอใหญ่
ถือแต่ปลาตอกนะมันนี่ ผู้ป่าอยู่พุ่น มันเห็นอยู่จิลุงมีมาแล้ว ฝนตกบานนี้ของอยู่ของกินกะ คือละลายทุกคนเลย มีดอกกระเจียวหน่อไม้ก็อ้อลายบานนี้นะแล้วก็อาจจะน้อยนี่ก็เห็ดเห็ดบดหรือเห็ดขาวอ้อ ฝนตกนะของกินอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา หลายทุกคนเลยหาเอาตามธรรมชาตินี่แหละ ส่วนหลายหน่อไม้ ปลากลมหองจีเซลเลยทุกคนนะกลางหน้าผู้ พายผู้นะ เมื่อเช้านี้มาลัดป่ากันไปได้ทุกคนเลยแมลงเขาสิการอึ่งต่อเสียงอึ่งนี่อยู่ห้องอยู่พื้นดินผู้เดียวนี่นะ ของอวดเอ็ดอวดเอ็ด แมลงมันสิขึ้นมากบก็ห้องเซลเซลเดี๋ยวนี้นะมันอยู่แต่เปล่าผู้ กันกลางค่ำมาลามันสิมาห้องอยู่กลางหน้าหรือว่าอยู่แคมน้ำ แมลงเขาสิการต่อทุกคนเลยไปลุ้นน้ำกันมันสิมานมาแมลง การอึ่งแน่การกบแน่ผู้และดึกผู้และเขาจังมือประมาณ แปดเก้าโมงแรงนะ
โอ้ย
เบาปันเพิ่งมาจับอึ่งน้ำได้
สบายดีเนาะแกเชยละฮ้อน
ปันข้าวโชว์กี่โผนจะไปเลย
โอ้ฮ้อน
ว้าวผู้อื่นยังเอามือขายเฮ้ยจันดอก มาน้ำอยู่
แพงขายตัวเช่าพันรถเพิ่มยิบถือ
กับไม่เป็นเด้
สบายดีทุกคน
มามามาให้เพิ่นนี่จับอึ่งบ่
ไปมาเบิ่งอึ่งไปซื้อ
มีมีอึ่งมื้อนี้น่ะมื้อโลกก็ได้
แม่เนาะ
เออ
มืดจะเมื่อเมื่อกะ
มือกับมืดพุ่นแหล้วแต่ไม่เห็นอึ่ง
เนี่ยมื้อ ก็ได้อึ่งมื้อขายเฮ้อมื้ออื่น
อ๋อมีมีมันยังจะมือขายอยู่
<laughs> ตัวสามพัน สามพัน
จำจำไปโกหอยก็มียางบ้านนี่แหละเป็นเห็นนอนหอยลายแล้วก็เอาเซมขั้นมาอีนี่มันจะมาคุดเดบอนนี้เดี๋ยวกูปันเขตนะมึง
ได้ยินอยู่เสียงอึ่งทุกคนเลยผู้มันฮ้องอยู่แต่ปะเลาผู้มันมืดจังน้อย แนมเบิ่งมันละฮ้องบ่ ปีตะเก้าจะคือละฮ้องกับมันฮ้องแบบนี้นะอยู่แต่ปะเลาผู้นะ หากเควโดเฮฮ้อง
โอ้มันละห้อง
บุกลุกอยู่ผู้แต่ถึงผู้
มีแต่พื้นดินตัว
จะน้อยไปการมืดก่อน โอ้ตอนนี้ก็ ตะเวนตกดินแล้วทุกคนเลยเสียงอึ่งก็ อยู่ผู้นี้โอ้เสียงฮ้องโกแล้วเฮาก็สิได้ไปเลาะเบิ่งก่อน อ๋อเสียงอึ่งฮ้องนะทุกคนเลยหลายขนาดโลดแต่คนนี้ เป็นเจ้าเข้าไปแล้วกินนี่นะลั่งไปเซล หลายคน ไปลุ้นน้ำกันทุกคนเดิมสีมานบ่นี่ อ๋อเสียงอึ่งนะ <laughs> ปั่นยืงโคมละ
ห้องอยู่ป่าอยู่ทุกคนนะ
ท่านลงมาเนาะ
อันนี้ลงมา น้ำฝนนอนอยู่
ลงมาแล้วนั่น
น้ำลายได้ลงเอาแล้ว
ลงโลเลยลอยโลเลย
ลอยเลยขึ้นว่าแง่ปะ
เอาหน้าอยู่เลยฝึก เดี๋ยวเลยปานได้บ่ บ่กันอึ่งทุกคนเลยได้ตัวละ ได้สิบปลาย โอ้ได้หลายแท้ ปอดับลึกทุกคนเลย ลงน้ำกระปิง เขาก็ได้หลายเติบพู อึ่งนะ เสือกชอบ อ๋อลงไปหาจับอีกก่อน อึ่งเขาก็เบิ่งก่อนทุกคนเลย เอ็ดพือต่ำๆด้วยได้จักโต
โยกไปซื้อ
อืมอ๋อ
มันคือตัวนั้นคือตายนะ
มอ ประมาณสิบปลายหรือเศร้าไว้ละ
มาหอดโดยสาวสิบปลาย
อืม ฮะเมื่อเทินยังนับเบิ่ง หาการต่ออีกก่อนทุกคนเลยการเขตบัดนี้ เดี๋ยวนี้แหละ
มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ถือชอบได้บางใหญ่หนึ่ง
อืมมีเพื่อน
เขาก็ได้หลายเติบ ได้ร้อยสี่ห้าสิบโตทุกคนเลย เมื่อหรือเปล่า เขาประปันมือละขี่รถจักรมาเขาปันเฮาขี่รถไถ เขาก็ได้มือไปดิป้าแมงเมาทุกคนเลย แมงเมาขนาดเลย ถือว่าได้หลายเติบ โยเงียบคืนนี้แค่นี้มีหลักไหลไปเลย มาต้มกินข้าวแรงก่อนทุกคนเลย เขาตัดกินข้าวแรงเขาการแล้วก็เรามาตะนามื้อนี้นะ ไปต้มอึ่งกินข้าวก่อน มาต้มสิบตัวทุกคนเลยกินแรงนี่
โอ้ยแม่งอันนี้ก็ดิ
ต้มไม่ไข่เด้ หูคาหูจะคือเชอ ต้มเสเบอร์มะขามอ่อนทุกคนเลย ว่าถือว่าสุดยอดเลย
สะโอเค
ไปลัดป่าเสานี่บ่หมาน กันอึ่งหมานอยู่แต่บ่ได้หลายปานใดได้ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดโต
นี่อยู่ทางเลย
เหมาก็หลายหลายทุกคนเลยมื้อนี้ เบิ่งมะขามอ่อนแน่ แก่ข้าว มาตำแจ่วก่อนทุกคนเลย มื้อนี้ต้มอึ่งจับแจ่วมื้อนี้นะ เสื้อกือไม่ใช่ละ ใส่มะนาวทุกคนเลย สุดยอดเลย
แม่ตาย
แม่ไข่เลย
อืม มาไหม
มาได้
อืมมันว่าชุนนอนหลับไปเลย แล้วชุนเยอะ
มาไหมเฮ้ยนางพี่
ฮะ
เออ
เห็นไหมรับแล้วก็
รับละ <laughs> มีตึงเอ็ดอะไร ฮะ
ยังช่วยอื่นมาเยอะเลย ยังรับเลยนะ
ได้ลาได้บอกอื่นกันนะได้
ห้าสิบโต
มันแม่มันคือว่าได้
แม่ว่าไม่ได้
วันจันทร์มาได้อึ้งหกตัว
มันก็มัน มันไม่พอนะ
มันนี่ก็ไม่ได้หลาย
อันตอนนี้ก็ได้ลาย
ก็คือของของอึ้งไม่หลาย
เออเนื้อไข่ก็ไม่เยอะ เออเนื้อไข่นะ
ไปกันไม่พอเปล่า
อืม แล้ว เราไปไม่ค่อย
มันก็ไม่แน่ ไม่ถึงมันก็ซื้ออึ้งเรื่องเมื่อซื้อเรื่องเรา
โต ตัวห้าพันกับศูนย์
ตัวห้าบ่
ฮะ
ตัวห้าบ่
ก็จะ เนาะ
มีผมสั่งตอนนั้นห้าพัน สั่งอีห้าดำร้อยหก
อืมโอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะ มื้อนี้ถือว่าฝนตกฝนตกไหมทุกคนเลยตั้งแต่เดือน สี่พุ่นแหละมันตกกะหากระตกอีกมื้อเช้านี่ตกตั้งแต่สี่โมงหรือห้าโมงเช้านี่แหละไปลัดปลาก็บ่ได้มื้อเช้านี่นะเฮาก็เลย ในการอึ่งรอมาอึ่งก็ได้ห้าสิบปลายโตถือว่ามานอยู่เมื่อแล้วก็เฮาต้มจำเจียว ถือว่าสุดยอดเลยทุกคนเลย นะตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบใจที่ติดตามนะครับชม พักผ่อนนอนก่อน